สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูป๊อปอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ระดับชั้นอนุบาลสองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คุณครูให้เด็กๆเขียนตัว C พิมพ์ใหญ่กับตัว C พิมพ์เล็ก เด็กๆเขียนกันได้ใช่ไหมคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนได้แล้ววันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆทำในแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบเจ็ด ค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กๆดูภาพ ฝึกแล้วก็ฝึกออกเสียงคำศัพท์ แล้วก็ขีดเครื่องหมายถูกทับคำศัพท์ให้ตรงกับภาพให้ถูกต้องอ่ะดูภาพแรกเลย อันนี้ภาพอะไรคะเด็กๆ ภาพ กองใช่ไหมคะ เรามาดูคำศัพท์กันเลย เขามีคำศัพท์มาให้สองคำ คำแรก คำว่า duck แปลว่าเป็ดอ่ะเด็กๆสะกดตามเลย D U C K duck แปลว่าเป็ด อันนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ อ่ะ ต่อไปอันที่สอง D R U M drum แปลว่า กอง อ่ะ อีกรอบนึงนะคะ D R U M drum แปลว่า กอง อ่ะเขามีใช่กองไหมคะอันนี้ อ่ะ ใช่ใช่ไหมคะ อ่ะ เด็กๆก็ขีดทับคำศัพท์เครื่องหมายถูกทับคำศัพท์แบบนี้เลย อันนี้แปลว่ากอง drum แปลว่ากอง อ่ะ ต่อไป ภาพที่สอง ภาพหนังสือ หนังสือภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ book แปลว่าหนังสือ อ่ะ ดูคำศัพท์เขามีคำศัพท์มาให้สองคำ คำแรก boy แปลว่าเด็กผู้ชาย อันที่สอง book แปลว่าหนังสือ อ่ะ อันแรก B O Y boy แปลว่าเด็กผู้ชาย อันที่สอง book B O O K book แปลว่าหนังสือ อันไหนคะ อันนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ เด็กๆก็ขีดเครื่องหมายถูกทับตัวคำศัพท์ไปเลย อ่ะ ต่อไปข้อที่สาม อันนี้รูปอะไรคะเด็กๆ รูปมดใช่ไหมคะ มดภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ A N มดนั่นเอง อ่ะ ดูเขามีคำศัพท์ ant แปลว่ามด แล้วก็ arm แปลว่าแขน อ่ะ เด็กๆมาสะกดพร้อมกันเลย A N T ant แปลว่ามด อันที่สอง arm แปลว่าแขน อ่ะ A R M arm แปลว่าแขน อันไหนแปลว่ามดคะ ant แปลว่ามดอ่ะเด็กๆก็ขีดทับคำศัพท์เลยอ่ะต่อไปรูปสุดท้าย รูปหัวใจ หัวใจภาษาอังกฤษว่ายังไงคะเขามีมาให้สองคำ คำแรก hen แปลว่า แม่ไก่ คำที่สอง heart แปลว่า หัวใจอ่ะตัวแรก H E N hen แปลว่า แม่ไก่ คำที่สอง H E A R T heart แปลว่า หัวใจ อันไหนแปลว่าหัวใจคะ อันนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ขีดทับคำศัพท์ไปเลยอ่ะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูทางไลน์กลุ่มด้วยนะคะ แต่ยังไม่หมดการบ้านแค่นี้ คุณครูจะให้เด็กๆเขียนตัว D dog สุนัข เด็กๆเขียนเป็นไหมคะ ตัว D D พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัว D พิมพ์เล็ก เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายรูปแนบไปให้ทางกลุ่มของแต่ละห้องนะคะ ค่ะ วันนี้การบ้านก็มีสองอย่างนะคะค่ะ แล้วอย่าลืมส่งการบ้านคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ